เรื่องนี้มันเริ่มมาจากคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาครับเขาก็มั่นใจว่าประเทศของเขานะก็เหมือนกับประเทศไทยมากๆเลยนะ โดยเฉพาะในด้านของการท่องเที่ยว ถ้าคุณชอบทะเล ทะเลที่กัมพูชาก็มีเหมือนไทยนั่นแหละ หรือถ้าคุณชอบเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมในแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วัดวาอารามอะไรต่างๆ ในกัมพูชาก็มีเหมือนไทยเลย ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือราคาอาจจะถูกมากกว่าด้วยโดยเฉพาะค่าบริการอะไรต่างๆ โดยความที่ค่าแรงที่กัมพูชาก็ถูกกว่า นั่นอาจจะทำให้นักท่องเที่ยวสามารถประหยัด cost ในการท่องเที่ยวได้ ซึ่งเรื่องนี้มีคนโต้แย้งกันเยอะนะครับ ก็บอกว่า กัมพูชาน่ะค่าแรงต่ำก็จริงนะ แต่พอจะเดินทางท่องเที่ยวโดยรวมแล้วบางทีค่าเดินทาง มันอาจจะสูงกว่าไทยก็ได้ ซึ่งมันเป็นปัจจัยจากการเดินทางที่ไม่สะดวกเท่าไทยนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะบอกว่าค่าครองชีพนั้นต่ำกว่าไทยก็ตาม ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาถกกันเยอะเลยนะครับ ก็บอกว่าประเด็นคือนักท่องเที่ยวนะไม่ได้เลือกแหล่งท่องเที่ยวจากความราคาถูกอย่างเดียว แค่พวกเขามาที่เมืองไทยได้ นั่นก็เป็นความราคาถูกในระดับที่นักท่องเที่ยวต่างชาติหลาย ๆ คนก็คาดหวังอยู่แล้ว ที่สำคัญก็คือผมพอจะตอบได้นะว่าทำไมพวกเขาถึงยังยอมจ่ายแพงๆที่ประเทศไทยอยู่ มันเป็นเรื่องของความหลากหลายของประสบการณ์ด้วย ยิ่งถ้าเราเฉพาะเจาะจงไปที่แหล่งท่องเที่ยวทางทะเล ผมก็คงต้องบอกว่าแม้แต่ผมเองจะเที่ยวทะเล ถ้าผมมีเงินมากกว่านั้นนะ ผมจะไปเที่ยวทะเลเมืองไทยด้วยเช่นกัน ผมยอมที่จะจ่ายแพงมากขึ้น เพราะเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่หลากหลายมากกว่า พวกเขามีทั้งทะเลที่เป็นภูเขาที่เป็นเอกลักษณ์ คือมีทั้งทะเลมีทั้งภูเขาอยู่ในที่เดียวกัน แต่ไม่ใช่ว่าชายหาดในกัมพูชาจะไม่สวยนะ ผมคิดว่าชายหาดในกัมพูชาหลายแห่งนะสวยสู้ได้เลย หาดทรายขาวสะอาดมีความเป็นธรรมชาติสูง แต่อย่างไรก็ตามนะ นักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนคาดหวังที่พักที่สะดวกกับพวกเขาด้วย แน่นอนว่าพอเราไปดูเรื่องของธุรกิจที่อยู่ในภาคของการท่องเที่ยว เราน่ะแพ้ไทยหมดเลยนะ ตัวอย่างง่าย ๆ เลยถ้านักท่องเที่ยวสักคนต้องการที่จะไปยังที่พักที่พวกเขาได้หมายตาเอาไว้แล้ว แน่นอนว่าเมืองไทยมีทางเลือกแบบนั้นน่ะ ดึงดูดผู้คนได้มากกว่า มาดูที่กัมพูชาสิที่พักที่มีชื่อเสียงระดับโลก โรงแรมที่มีชื่อเสียงที่ดึงดูดผู้คนเข้ามา มันก็ไม่ค่อยมีมากนัก ผมคิดว่าภาคธุรกิจนะมีส่วนมากๆเลยนะที่จะดึงดูดผู้คนเข้ามา บางทีนะนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจำนวนไม่น้อยเลย พวกเขาเห็นโรงแรมที่พักในเมืองไทย จะมีการทำการตลาดในต่างประเทศพอพวกเขาเห็นพวกเขาก็อยากจะไปแล้ว ในขณะที่กัมพูชาจะมีสักกี่โรงแรมสักกี่ที่พักกันเชียว ที่ไปทำการตลาดในต่างประเทศแบบนั้น เอาแค่การรับรู้ของนักท่องเที่ยวมันก็น้อยกว่ามากๆแล้วนะ แม้ว่าเราจะมีสิ่งต่างๆที่ดีเหมือนกับไทยก็ตาม ขณะที่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาอีกคนครับก็บอกว่า เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของความคุ้นเคยซะมากกว่านะ เป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวนะมีความคุ้นเคยกับประเทศไทยมากกว่ากัมพูชา หรือแม้แต่เมียนมาเอง ผมคิดว่าเมียนมาแหล่งท่องเที่ยวทุกประเภทของเมียนมาน่ะน่าจะสวยงามแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติที่น่าสนใจกว่าไทยแทบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทะเลไม่ว่าจะเป็นภูเขา ผมคิดว่าเมียนมาชนะประเทศไทยขาดเลย แต่ประเด็นก็คือมันเป็นเรื่องของความคุ้นเคยด้วย พอนักท่องเที่ยวมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เหมือนกับว่าพวกเขามีความคุ้นเคยว่าจะต้องไปที่ประเทศไทย มองว่าประเทศไทยนั้นไว้ใจได้ หรือไม่ก็บางทีอาจจะมีเพื่อนๆหรือครอบครัวของเขาอาจจะเคยไปที่เมืองไทยมาแล้ว มันก็เลยเกิดการแนะนำต่อกัน ทีนี้การที่นักท่องเที่ยวสักคนหรือสักกลุ่มจะโผล่ไปที่กัมพูชาเลย มันก็เป็นอะไรที่ยากกว่ามากๆนะ เพราะว่าการแนะนำก็น่าจะน้อยกว่าด้วย ขณะที่การแนะนำให้ไปที่ประเทศไทย ใครๆก็เคยไปเมืองไทยกันทั้งนั้น โดยเฉพาะในกลุ่มของนักท่องเที่ยวด้วยกัน แทบทุกคนนั้น ถ้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจจะเคยไปที่เมืองไทยกันหมดแล้ว การแนะนำก็เลยสูงกว่าด้วย ขณะที่คอมเมนต์ของบางคนนะครับก็บอกว่านั่นน่าจะเป็นสิ่งแรกๆสุดเลยนะก็คือเรื่องของการรับรู้ มันก็เข้าใจได้นะ ถ้าเราจะมองว่าเรามีหลายๆอย่างคล้ายๆกับไทย แต่ในมุมของนักท่องเที่ยวต่างชาติต้องบอกว่า พวกเขาไม่ได้รับรู้เลยว่ากัมพูชามีอะไรบ้างที่มีเหมือนกับไทย และก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ประเด็นคือสิ่งนี้นี่แหละ น่าเสียดายมากๆเลยที่ในภาคของการท่องเที่ยวของเรา ไม่ได้มีธุรกิจที่เป็นระดับชั้นนำของโลกทางด้านการท่องเที่ยว คุณไปดูที่เมืองไทยสิ โรงแรมบางแห่งที่ค่าที่พักนั้นแพงมากๆ แต่พวกเขาทำการตลาดในต่างประเทศด้วยนะ และตัวโรงแรมเองก็มีคนเข้าไปถ่ายคลิปวิดีโอไปรีวิว ไปโปรโมทบนโลกของโซเชียลมีเดียจนกลายเป็นว่าโรงแรมของไทยแห่งนั้นน่ะดังมากๆแม้แต่ในกัมพูชาเรายังเห็นเลยภาษาอะไรกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ พวกเขาน่าจะเห็นสิ่งนั้นเยอะกว่าแน่นอน มาดูที่กัมพูชาสิไม่มีใครมาถ่ายโรงแรมสวยๆของเราบ้างเลยหรือยังไง ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนครับบอกว่าเป็นเพราะเมืองไทยผูกขาดการท่องเที่ยวแล้วต่างหาก หลายๆคนน่ะพยายามคิดจะทำให้มันดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้มองเห็นถึงสิ่งนี้ ผมคิดว่าพวกเขาถึงขั้นผูกขาดการท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้ไปแล้ว ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่าเวียดนามนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะอยู่ในระดับความนิยมที่เหนือกว่าไทยได้ ทั้งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเมืองท่องเที่ยวของเวียดนามทุกวันนี้ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายแทบจะเหมือนไทยทุกอย่างแล้ว ผมกล้าพูดได้เลยว่ามันแทบจะเหมือนไทยทุกอย่าง แต่เวียดนามไม่สามารถที่จะมีความนิยมได้สูงกว่านั้น คุณคิดว่าเพราะอะไรล่ะ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยก็เหมือนกับว่าไทยนั้น มีแหล่งท่องเที่ยวที่เยอะมากๆ จนทำให้นักท่องเที่ยวเองเลือกเที่ยวเฉพาะที่เมืองไทย นั่นก็เพียงพอต่อการมาในภูมิภาคแห่งนี้แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปที่ประเทศอื่นๆเลย ขณะที่บางคนนะครับก็ยังมาสงสัยอยู่นะว่า ก็ในเมื่อค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าใช้จ่ายในเรื่องของที่พักอะไรต่างๆ ในกัมพูชาก็ถูกกว่า มันจะไม่มีจริงๆเหรอก็ในเมื่อ นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวในภูมิภาคแห่งนี้ก็เพราะว่าคาดหวังว่าจะได้จ่ายในราคาที่ถูกกว่า แต่ทำไมความมีราคาถูกกว่ามากกว่าไทย ถึงไม่สามารถขายได้ ถึงไม่สามารถสร้างความนิยมที่เหนือกว่าได้ ผมคิดว่าปัจจัยมันไม่ได้มีแค่เรื่องที่เราเห็นกับตาหรอกนะ แต่อาจจะมีเรื่องที่เรามองไม่เห็นอยู่ก็เป็นได้ ที่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยสามารถครองใจผู้คนเอาไว้ได้ ซึ่งผมก็คงไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนั้นมากนัก ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็บอกว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็มีอยู่ในหลายๆประเทศแถบนี้กันทั้งนั้นเลยนะแต่อย่างไรก็ตามปัจจัยสำคัญผมคิดว่าเป็นเรื่องของการเดินทางด้วยนะ ประเด็นคือการเดินทางยังไงก็สำคัญและความคุ้นเคยก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วย อย่างที่คอมเมนต์ก่อนหน้าได้พูดเอาไว้ว่าความคุ้นเคยเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าคุณเองมาจากอีกทวีปหนึ่งของโลกอยู่อีกซีกหนึ่งของโลกเลยและไม่เคยมาประเทศในแถบนี้แต่ถ้าว่าเพื่อนของคุณเคยมาแล้วและเพื่อนของคุณก็แนะนำให้ไปที่เมืองไทยด้วยผมคิดว่าคุณเองก็จะรู้สึกไว้วางใจในประเทศไทยมากกว่า คุณต้องเข้าใจไปถึงพื้นฐานของคนอีกทวีปนะที่มองมาประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือพอมองมาที่เอเชียหลายๆคนก็รู้สึกว่าจะต้องปรับตัวเยอะแล้วยิ่งเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ค่อยมีประเทศพัฒนาแล้วอยู่ในแถบนี้สักเท่าไหร่นะคุณก็คิดดูเอาแล้วกันว่านักท่องเที่ยวในตอนแรกจะมองอย่างไรเกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ทีนี้เมืองไทยนะเหมือนเป็นประเทศที่พิสูจน์ให้เห็นว่าพอพวกเขามาถึงที่เมืองไทยพวกเขาจะไม่ได้เจอกับความยากลำบากอะไรใดๆเลย และบางทีมันกลายเป็นเรื่องตลกขบขันที่มันเหนือความคาดหมายซะด้วยซ้ำเพราะต่างชาติหลายๆคนก็ประเมินเอาไว้ว่ามาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้พวกเขาต้องปรับตัวอยู่เยอะเลยทั้งเรื่องของสภาพอากาศทั้งเรื่องของสภาพแวดล้อมที่แตกต่างออกไปและอาจจะวุ่นวายมากกว่า แต่กลับกลายเป็นว่าพอไปถึงที่เมืองไทยเมืองไทยเนี่ยต้อนรับด้วยการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าซะก่อนเลย ทีนี้คุณลองคิดดูเอาแล้วกันว่าในแถบนี้มีสักกี่ประเทศที่ทำแบบนั้นได้มันน้อยประเทศมากๆเลยนะโดยเฉพาะประเทศที่กำลังแข่งกันอยู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวถ้าไม่นับสิงคโปร์ คุณจะเห็นได้เลยว่าพอไปถึงที่เมืองไทยพวกเขาได้เดินทางด้วยรถไฟฟ้าซึ่งบางทีมันก็สะดวกกว่าในยุโรปหลายๆเมืองและทำให้ชาวยุโรปหลายๆคนก็รู้สึกประทับใจในแง่ของความสะดวกสบายแล้ว พวกเขาไม่ต้องปรับตัวแบบที่คิดเอาไว้ในตอนแรกแต่ทีนี้คุณมาดูที่กัมพูชาสิ บางทีนะในหลายๆประเทศผมเห็นว่าพวกเขาต้องบินไปที่กรุงเทพหรือไม่ก็ไปที่สิงคโปร์หรือไม่ก็ไปที่ไหนสักที่เพื่อต่อเครื่องมาที่พนมเปญอีกที แน่นอนว่าพนมเปญอาจจะมีเที่ยวบินตรงอยู่บ้างแต่เที่ยวบินตรงอาจจะไม่ได้มีจำนวนที่เยอะในระดับที่บินตรงจากประเทศของนักท่องเที่ยวเหล่านั้นได้เลยเพราะฉะนั้นความยากลำบากหรือยุ่งยากในขั้นตอนหนึ่งมันก็มาจากส่วนนี้ด้วยเช่นกัน และบางทีนะถ้าสมมติผมเองเป็นชาวต่างชาติที่จะเดินทางมาที่พนมเปญ ผมน่ะไปถึงที่กรุงเทพผมก็คิดว่าเที่ยวกรุงเทพน่าจะสนุกกว่าแล้วผมก็คงไม่ไปต่อที่พนมเปญหรือว่าไปในส่วนอื่นๆของกัมพูชาหรอก ซึ่งในคอมเมนต์นี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า ปัจจัยหนึ่งมาจากเรื่องของเที่ยวบินด้วยเช่นกันนะ ผมคิดว่านี่นะมีส่วนมากๆเลยและถ้าใช้คำว่าไทยนั้นครอบครองการท่องเที่ยวไว้หมดแล้วผูกขาดการท่องเที่ยวแทบจะใช่เลย เอาแค่การที่นักท่องเที่ยวจะไปที่กรุงเทพก่อน แบบนั้นน่ะผมก็ยอมรับนะว่าเมืองอย่างกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่น่าสนใจในการจะไปเที่ยวมากกว่าพนมเปญเยอะเลยและแน่นอนว่าพอนักท่องเที่ยวจะต้องบินไปที่กรุงเทพก่อนน่ะโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้มาในเที่ยวบินตรง ผมคิดว่ามันก็มีแนวโน้มสูงมากๆเลยนะพอพวกเขาลองเที่ยวกรุงเทพแล้วพวกเขาจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับพนมเปญอีกต่อไปพนมเปญพอมาถึงแล้วแทบจะไม่มีอะไรเลยทีเดียวสิ่งนี้เนี่ยทำให้เมืองของเราก็แทบจะขายทางภาคของการท่องเที่ยวไม่ได้เลยเพราะว่าพวกเขาประทับใจกับกรุงเทพมากกว่า ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนครับบอกว่า นั่นน่าจะตอบได้นะว่าทำไมต่างชาติถึงจ่ายแพงที่เมืองไทยมากกว่า พวกเขายอมกลับไปจ่ายแพงที่กรุงเทพแม้ว่ากรุงเทพจะแพงกว่าพนมเปญมากแค่ไหน แต่พวกเขาเห็นว่าในกรุงเทพมีกิจกรรมน่าทำมากมายอยู่เต็มไปหมด แน่นอนว่าเราอาจจะมีสิ่งที่เป็นที่ดึงดูดอยู่บ้างในด้านของสถาปัตยกรรมหรือโบราณสถานต่างๆ ที่สามารถแข่งกับไทยได้ แต่อย่างไรก็ตามในมุมของนักท่องเที่ยวนะ พวกเขาไปเห็นที่เมืองไทย พวกเขาก็รู้สึกโอเคกับสิ่งเหล่านั้นด้วยเช่นกัน พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเดินทางต่อไปที่กัมพูชาเลย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า มันก็เป็นอย่างที่คุณพูดมานะ ยิ่งเรื่องทะเลยิ่งแล้วใหญ่เลยทีเดียว คือพอไปถึงกรุงเทพแล้ว นักท่องเที่ยวมีแต่จะเลือกว่าจะไปทะเลแห่งไหนของไทยซะมากกว่า เพราะก็เห็นในแง่ของความสะดวกสบายด้วยเช่นกัน ที่สามารถบินต่อเชื่อมโยงไปยังเมืองท่องเที่ยวทางทะเลของไทยได้เลย แทนที่จะไปที่พนมเปญก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังเมืองริมทะเลในกัมพูชา ซึ่งบางทีมันเป็นการเดินทางที่ต้องเผื่อเวลามากกว่านะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเที่ยวบิน มันไม่ใช่เที่ยวบินในจำนวนที่เยอะในแบบแหล่งท่องเที่ยวของไทยแน่นอน คุณไปดูแหล่งท่องเที่ยวของไทยสิบางทีบินไปโผล่แหล่งท่องเที่ยวของไทยได้เลย แต่แหล่งท่องเที่ยวของกัมพูชาบางทีไม่ใช่ทุก ๆ ประเทศจะบินตรงได้ขนาดนั้นนะเรื่องของการเดินทางทางอากาศก็ค่อนข้างมีส่วนมากๆ ยังไม่ต้องไปพูดถึงการเดินทางทางบกเลย นั่นก็เป็นส่วนที่เราก็ยังตามหลังอีกไกล ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่า เรื่องนี้นะส่งผลกระทบไปถึงเวียดนามด้วยเช่นกันนะ ผมคิดว่ามันน่าจะพอตอบได้บ้างแล้วแหละว่า คือทำไมเวียดนามถึงต่อให้ทำถนนหนทางในเมืองท่องเที่ยวดีแค่ไหนนะ ก็ไม่สามารถที่จะครองความนิยมหรือมีจำนวนผู้คนได้มากเท่าภาคการท่องเที่ยวของประเทศไทย ปัจจัยหนึ่งก็เพราะการเดินทางทางอากาศด้วยเช่นกัน คือสนามบินนานาชาติของไทยก็ไปอยู่ในเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญสำคัญด้วย ในเวียดนามเองประเด็นก็คือมันมีเที่ยวบินน้อยกว่าด้วยเช่นกันถ้าจะไปเทียบกับทางฝั่งไทยนะ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมาจากประเทศไหน แต่ผมคาดเดาว่าส่วนนี้แหละ คือส่วนที่ทำให้เวียดนามไม่สามารถที่จะมีความนิยมเหนือกว่าไทยได้สักทีขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกนะครับวิเคราะห์ว่าเพราะกัมพูชาไม่มีความสามารถในการแข่งขันกับการท่องเที่ยวของไทยได้ต่างหาก เหมือนกับว่าสิ่งที่เราพอจะสู้ได้ก็คือการแข่งขันทางด้านของราคา แต่สุดท้ายสิ่งที่ผมพบเจอนะในชีวิตจริงตามแหล่งท่องเที่ยวเลย การแข่งขันทางด้านราคาของกัมพูชา มันจะมีบางอย่างที่ได้จ่ายในราคาที่ถูกกว่าไทยก็จริง แต่มันก็เป็นแค่บางอย่างไม่ใช่ทุกอย่าง บางอย่างของเราแพงกว่าไทยก็มีอยู่เหมือนกัน หรือบางอย่างที่เรานำเข้าจากไทยมา หรือบางอย่างที่จะต้องใช้ของไทย แบบนั้นก็มีแนวโน้มที่จะต้องขายในราคาที่แพงกว่า ขณะเดียวกันนะ เหมือนกับว่านักท่องเที่ยวนั้นยอมจ่ายเพิ่มมากขึ้น แต่ขอเลือกที่เมืองไทย เพราะพวกเขามองว่าเมืองไทยแพงขึ้น แต่เป็นการแพงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ไม่ได้รู้สึกว่า เมืองไทยจะแพงขึ้นมากกว่ากัมพูชาไปหลายเท่าตัว เหมือนกับการไปเที่ยวเกาหลีใต้หรือไม่ก็ญี่ปุ่น มันไม่ได้ถึงขั้นนั้น แน่นอนว่าการจ่ายเพิ่มเพียงเล็กน้อย นั่นทำให้พวกเขาได้รับความสะดวกสบายที่สูงขึ้นในแบบของประเทศไทยนั่นเอง แน่นอนว่านั่นคือกลุ่มของนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ๆเลย ที่เข้ามาท่องเที่ยวในภูมิภาคแห่งนี้ ซึ่งก็มีคอมเมนต์ถัดมาครับวิเคราะห์ได้อย่างน่าสนใจนะครับ ก็บอกว่า ชาวกัมพูชานั้นมักจะเข้าใจว่ามีวัฒนธรรมหลายๆอย่างที่ก็ขายได้เหมือนไทยแหละคล้ายคลึงกันในเรื่องของวิถีชีวิตด้วย แต่สิ่งที่พอจะตอบได้ก็คือ ในมุมของนักท่องเที่ยวน่ะพวกเขาแค่ต้องการมาศึกษาทำความเข้าใจเรื่องของวัฒนธรรม พวกเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าที่ไหนจะเหนือกว่ากันหรือทำได้ดีกว่าหรือน่าสนใจมากกว่าอะไร พวกเขาแค่ต้องการมาเจอกับวัฒนธรรมที่แตกต่างแน่นอน มาเจอที่ประเทศไทยพวกเขาก็รู้สึกว่าเจอครบทุกอย่างแล้ว พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าขาดแล้วก็จะต้องไปที่กัมพูชาเพื่อสำรวจเพิ่มเติม หรือไปที่เมียนมาเพื่อสำรวจเพิ่มเติมหรือไปที่ลาว มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย พวกเขามองว่าแค่ที่เมืองไทยก็เพียงพอแล้ว ผมคิดว่ามันเป็นเช่นนั้น และก็เป็นเช่นนั้นมาตลอดเลยในช่วงเวลา 20-30 ปี ตั้งแต่การท่องเที่ยวของไทยนั้นไปสู่ระดับโลก ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็เข้ามาโต้แย้งนะครับว่า คุณก็ต้องไปดูเรื่องของตัวเลือกทางด้านการท่องเที่ยวด้วยนะ คือตัวเลือกในไทยนะแค่ในไทยก็ยังเที่ยวไม่หมดเลย โดยเฉพาะถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่สนใจวัดวาอารามขึ้นมา พวกเขาไปที่เมืองไทย แล้วพวกเขาก็ต้องไปที่เมืองไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่แบบนั้น เพราะว่ามีให้สำรวจอยู่เรื่อยๆ พวกเขายังไม่จำเป็นต้องมาชมวัดวาอารามในแถบเพื่อนบ้าน หรือวัดที่สวยงามมากกว่าที่มีประวัติมีตำนานที่ขึ้นชื่อมากกว่าในเมียนมาไม่มีความจำเป็นเลย เพราะฉะนั้นตัวเลือกในไทยเนี่ยมีเยอะมากๆ และเรากำลังแข่งขันกับประเทศที่มีตัวเลือกเยอะกว่าเราไปหลายเท่าตัว ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าโอ้โหคุณแม้แต่เวียดนามนะยังสู้ไทยไม่ได้เลยนะ ในภาคของการท่องเที่ยว นี่เรากำลังเปรียบเทียบข้ามเวียดนามไปอีกเหรอเนี่ย อย่างไรก็ตามเวียดนามทำให้เห็นแล้วว่าพวกเขาทำดีแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะดีได้ เหมือนกับว่าความนิยมนั้นไม่สามารถที่จะดึงดูดได้เลย ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาบอกว่าคุณก็ต้องไปดูที่เวียดนามด้วยสิ ผมคิดว่าถ้าตอบแบบไม่อคตินะ ปัญหาของเวียดนามก็คือภาคของการบริการ แต่ถ้าว่าภาคของการบริการของไทยนั้นมีความเป็นมืออาชีพมากกว่า แน่นอนว่าอาจจะมีแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเข้าไปทำงานด้วย และผมเองก็สัมผัสโดยตรงนะ ภาคของการบริการของไทยเป็นมาตรฐานที่ดีกว่าเวียดนาม ในขณะที่เวียดนามนั้นยังเป็นไปตามวิถีของเวียดนามอยู่ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องผิดนะ นั่นเป็นสไตล์ของเวียดนามอย่างแท้จริงเลย รวมไปถึงภาษาการสนทนาของคนไทย ก็คงต้องบอกว่ามันมีความ friendly และมีความเป็นมิตรเข้าถึงได้ง่ายกว่า ถ้าจะเทียบกับเวียดนาม ที่บางทีความวุ่นวายความโกลาหลในตัวเมือง บางทีมันก็กลบภาพของความเป็นมิตร มันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่าอยู่ที่เมืองไทยน่าจะลงตัวมากกว่า ผมคิดว่าปัจจัยเกี่ยวกับเวียดนามนะยังมีอีกหลายอย่างเลย ว่าทำไมถึงสู้ไทยไม่ได้ ต่อให้พวกเขาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้ดีแค่ไหน แต่สิ่งที่มันแก้ไม่ได้เลยก็คือ วิถีชีวิตของผู้คนในเวียดนามที่เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ซึ่งบางทีมันไม่ค่อยน่าประทับใจนะในมุมมองของต่างชาติ หรือบางทีอาจจะเป็นแค่ในมุมมองที่มันดูจะวุ่นวายจนเกินไป ซึ่งชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่าผมจำได้เลย ตอนที่ไปที่นครโฮจิมินห์ ตอนที่ผมไปพักที่โรงแรมที่ราคาไม่ได้แพงอะไรมากนะ คนเวียดนามนะร้องคาราโอเกะเสียงดังกันลั่นเลย ผมนี่แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว ไปที่ไหนก็มีแต่คนร้องเพลงอยู่เต็มไปหมด เรื่องนี้เห็นด้วยจริงๆว่าคนเวียดนามไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่เพียงแต่ว่าสภาพแวดล้อมและวิถีชีวิตของคนเวียดนาม อาจจะไม่เหมาะกับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะถ้ามาจากทวีปอื่นๆ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้า